สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรง จากกรณีที่มีพิธีกรอารมณ์ดี ดีเจมะตูมเตชินพลอยเพชร ออกมาอัดคลิปเผยว่าติดเชื้อโควิด-19 ที่มีการติดจากเพื่อนรายหนึ่ง ที่มาร่วมงานวันเกิดตนในคืนวันที่ 9 มกราคม 2564 ซึ่งคืนก่อนที่จะมีการจัดปาร์ตี้วันเกิดวันที่ 9 มกราคม ก็มีแก๊งเพื่อนกลุ่มหนึ่งมาเซอร์ไพรส์ให้เป่าเค้กถึงเตียง จนเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวาง โดยความเคลื่อนไหวล่าสุดใน IG ของดีเจมะตูมเผยไว้ว่า ถึงแม้ว่าตูมจะได้รับบทลงโทษทางกฎหมายและสังคมไปแล้วก็ตาม แต่ตูมยังคงต้องใช้เวลาและความคิดหลาย ๆ อย่างในการเดินหน้าต่อครับ ซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับสุขภาพร่างกาย ตัวบุคคลหรือองค์กร หน้าที่การงาน ธุรกิจส่วนตัว หรือกระแสข่าวต่าง ๆ เลยครับ มันคือเรื่องของสภาพจิตใจของตูมอย่างเดียว และตูมต้องขอขอบคุณกำลังใจจากหลาย ๆ คนที่คอมเมนต์ส่งถึงตูม มันเป็นกำลังใจที่ช่วยให้ตูมรู้สึกเข้มแข็งขึ้น มาได้อย่างเหลือเชื่อ แม้วันนี้สภาพจิตใจตูมอาจจะยังไม่ 100% ที่จะกลับมาสร้างเสียงหัวเราะให้กับคนอื่น แต่ตูมเชื่ออย่างที่หลาย ๆ คนพยายามบอก เวลาจะเยียวยาทุกสิ่ง ขอบคุณอีกครั้งนะครับสำหรับกำลังใจจากทุกคน ขอบคุณมากจริง ๆ ครับ ล่าสุดหนิงปณิตาโพสต์ภาพอยู่ที่เสถียรธรรมสถาน โดยมีดีเจมะตูมอยู่ในเฟรมภาพด้วย พร้อมระบุข้อความการปฏิบัติธรรมจะทำให้เราเห็นทุกข์และเปลี่ยนเหตุ ที่ใดมีธรรมที่นั่นปลอดภัย เสียใจเมื่อทำผิดบ่งบอกว่าภายในจิตยังมีสำนึก แต่จะให้ดีจงฝึกให้มีสติก่อนลงมือทำ จะได้ไม่ผิดซ้ำซาก ทำให้ดีในวันที่ยังมีโอกาส อย่ารอให้วันที่หมดโอกาสมาถึง แม่ชีสัญญนีเสถียรสุด โดยชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์จำนวนมาก พร้อมทั้งบอกคิดถึงดีเจมะตูมอีกด้วย